สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ วันนี้มีข่าวดีมาฝากกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมนะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกมาว่าได้จ่ายเงินว่างงานโควิดล็อตแรกแล้ววันนี้นะครับผม มีข่าวประชาสัมพันธ์วันที่ 20 เมษายน 2563 นะครับ เกี่ยวกับว่าสปส.สำนักงานประกันสังคม จ่ายเงินว่างงานโควิดล็อตแรกแล้ววันนี้ โดยหม่อมราชวงศ์จตุมงคล โสณกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับพร้อมด้วยนายทศพล เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมให้สัมภาษณ์พิเศษต่อสื่อมวลชนในวันนี้ กระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมได้เร่งดำเนินการหลังคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 15 เมษายนนี้ เห็นชอบร่างกฎกระทรวง การได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่อ ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 นะครับ ให้ประกันสังคมจ่ายสิทธิประโยชน์ กรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยแก่ผู้ประกันตนที่ไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ผู้ประกันตนมาทำงานกักตัว 14 วัน เนื่องจากสัมผัสหรือใกล้ชิดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับ และกรณีผู้ประกันตนไม่สามารถทำงานได้และไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น ไม่ว่านายจ้างจะหยุดประกอบกิจการเองหรือหยุดประกอบกิจการตามคำสั่งของราชการ ซึ่งทำให้ผู้ประกันตนได้รับผลกระทบและไม่ได้รับค่าจ้างเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมชี้แจงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ลงนามในกฎกระทรวงดังกล่าวแล้วนะครับ และประกาศในราชกิจจานุเบกษามีผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มีนาคม 2563 ซึ่งส่งผลให้ผู้ประกันตนกลุ่มแรกนะครับ ได้รับเงินก้อนแรกในวันนี้ วันที่ 20 เมษายน 2563 ทั้งนี้สำนักงานจะทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติและหลักฐานครบถ้วน ผู้ประกันตนดังกล่าวสามารถยื่นขอรับผลประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยได้ 2 ช่องทาง ดังนี้ 1. การยื่นขอรับผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านหน้าเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับ sso go th หัวข้อขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ โดยผู้ประกันตนต้องกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ข้อ 2 การยื่นขอรับด้วยวิธีปกติ ผู้ประกันตนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแบบขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน สปส 2-01/7 ที่หน้าเว็บไซต์ sso go th เพื่อพิมพ์แบบออกมากรอกข้อมูล พร้อมสำเนาหน้าบัญชีธนาคารจัดส่งในช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ ส่งทางเอกสารไปรษณีย์ตอบรับ ส่งทางแฟกซ์ ส่งทางอีเมล ส่งทางไลน์นะครับ ไปที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ หรือว่าจังหวัด หรือว่าสาขาที่กำหนด ส่วนของนายจ้างก็ต้องกรอกแบบรับรองการปิดกิจการจากเหตุโควิด -19 โดยผ่านช่องทางออนไลน์หรือวิธีติดต่อกับสำนักงานประกันสังคมดังกล่าวข้างต้น พวกวิธีเหล่านี้นะครับ TaokaeYAI เคยทำคลิปนำเสนอไปแล้วนะครับ ลองย้อนดูกันนะครับ ต่อคำถามที่ว่า เงินกองทุนประกันสังคมเพียงพอในการจ่ายสิทธิประโยชน์ กรณีว่างงานจากเหตุสุดวิสัยหรือไม่ และสำนักงานประกันสังคมมีแผนรองรับอย่างไร นายทศพลได้ให้ข้อมูลว่า สำนักงานประกันสังคมได้เตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินสิทธิประโยชน์ให้แก่ผู้ประกันตนทุกคน ในปัจจุบันเงินกองทุนประกันสังคมในส่วนของกรณีว่างงานมีอยู่จำนวน 1.6 แสนล้านบาท สำนักงานได้เตรียมสภาพคล่องพร้อมจ่ายเงินให้ผู้ประกันตนได้ทันทีที่ตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อย แต่อย่างไรก็ตาม คณะรัฐมนตรีก็ยังได้มีมติให้กระทรวงแรงงาน เตรียมความพร้อมจัดทำแผนการเงินเพื่อรองรับในกรณีที่มีคนขอรับสิทธิประโยชน์ในกรณีว่างงานเป็นจำนวนมาก ในกรณีจำเป็นอาจต้องขอรับจัดสรรงบประมาณสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็สามารถจัดทำแผนขอรับเงินในส่วนนี้ได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับใครที่ว่างงานอยู่และมีเหตุต้องหยุดงานด้วยเหตุสุดวิสัยนะครับ ใครที่ได้รับเงินชดเชยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้และได้ทำตามขั้นตอนที่บอกไปแล้วก็ขอให้เราต่อไปนะครับ น่าจะได้ครบกันทุกคนนะครับ ส่วนที่ใครยังไม่ได้ก็ไปทำตามขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 2 นะครับ ยังไงก็ขอให้ได้รับการชดเชยกันทุกคนนะครับ และเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน TaokaeYAI ลาไปก่อนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ